สวัสดีจ้า วันนี้เรามีผ้ายันต์จารมือนะ ซึ่งเราทำของเราเองแล้วก็ลงของเองนะ เชื่อกันว่า จะเป็นโชคลาภวาสนาเมตตามหาเสน่ห์เรียกลูกค้านะจ๊ะ ผืนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่งฟรี อี เอ็ม เอส หรือเคอรี่ทั่วไทยแล้วนะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Line akelp หนึ่งสองสอง นะ เดี๋ยวทุกแผ่นทุกผืนจะปลุกไว้นะจ๊ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเมตตานาชาริติธัมมังเมตตานาชาริติสังฆังเมตตานาชาริติหิวริเมตตานาชาริติโอมะพะรังวะระโชกุมารวะชาวกมาวิวัฒน์วริมะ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  ใช้ง่ายๆนะจ๊ะ เพียงพกพาหรือว่าไว้ในกระเป๋าเงินนะ ให้สูงกว่าเอวได้จะดีจ้ะ ใครสน